ต่อมาของเล่นอะไรรีวิวของเล่นอะไรตัวนี้
ตรมา
อ้าวไหนมันทำยังไงมันเล่นยังไง ไหนมันเล่นยังไงดูสิ
อันนี้หาแก่
ดูอ่ะ มันเป็นยังไงมันทำยังไง
กดตรงนี้
กดตรงนี้กดเปิด ว้าวมีเสียงด้วย
อ๋อที่นี้
ไหนมันขึ้นไปยังไง
ขึ้นแล้ว
โอ้มันไต่ไปด้วยกัน เอ้าเอ้าเอ้า
อันนี้ เดี๋ยว อีสอง
อะไร
อันนี้กีตรมา
มังกร
มังกร เงียบ เงียบเงียบเงียบ
เอา <laughs> มังกรกินเป็ดน้อยบ่ ตัวอะไร มังกรน้อยบ่ เป็ดบินได้บ่ ว้าย รีวิวอะไร โอ้ต่อสู้กัน ไปขึ้นบ้านเลยขึ้นบ้านแล้ว เอาขึ้นบ้านขึ้นบ้านขึ้นบันไดขึ้นบันได มังกร มันตกไปแล้ว เอา เอา
เราวิ่งกันไปแล้ว
ว้าวไอเป็ดน้อยนี่ซื้อมาจากไหนเป็ดน้อยนี่ ตัวนี้ซื้อมาจากไหนเนี่ยตัวเนี้ย
ไม่ใช่
หนูซื้อมาจากไหนตัวนี้ นั่นแหละซื้อมาจากไหนลูก ซื้อมาจากเซเว่นไหมหรือซื้อมาจากลาซาด้า
ตัวนี้ นี่เป็นเหมือนกัน อุ้ย มันไม่มีวันหนึ่ง ทำไมมัน
Where are you เนี่ยเอาไปใส่ไข่หมดเลยบ่ อ่ะเก็บขึ้นมาเก็บขึ้นมา หายไปไหนหมด ไหนตัวนี้เป็นยังไง
ไหน โอ๊ย
อยู่นี่เอง หาอะไร
เดี๋ยว
รองเท้าก็ไม่ใส่
สาว
พอหรือยังพอหรือยัง
แม่เก็บเอามา
เอา bye bye ก่อน bye bye ก่อนสวัสดีครับก่อน ได้อะไรมาอีก พิกาจู มันไขลานได้ไม่ใช่หรอ ไหนมันทำมันยังไงไหน
ไม่ เอาสองสาม
อ๋อมันต้องใส่ถ่านด้วย
ไม่เอาสามมา